โตโยต้าเตรียมระเบิดศึกมอเตอร์สปอร์ตรายการใหญ่ประจำปี ห้า สนาม สี่ ภูมิภาคทั่วไทย พร้อมส่ง โตโยต้า Gazoo Racing Team Thailand ล่าแชมป์โลกปีที่ สาม ใน ADAC Total Energy ยี่สิบสี่ Hour Nürburgring สุดสัปดาห์นี้ มิสเตอร์โนริอากิ ยามาชิตะ กรรมการผู้จัดการใหญ่ นำทีมผู้บริหารระดับสูง บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด พร้อมด้วยนายสนธยาคุณปลื้ม นายกราชยานยนต์ สมาคมแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมแถลงข่าวการจัดกิจกรรม Toyota Gazoo Racing Motorsport สองพันยี่สิบสอง ภายใต้แนวคิด Pushing the Limit to Raise Your Ambition นั่นคือก้าวข้ามทุกขีดจำกัด ปลุกพลังนักสู้ในตัวคุณ ไปกับการพิสูจน์ที่สุดแห่งขุมพลัง และที่สุดของสมรรถนะรถแข่งโตโยต้าอย่างใกล้ชิด กับรายการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ One Make Race ทั้ง สี่ รุ่น พร้อมเตรียมกิจกรรมความสนุกไว้ต้อนรับแฟนความเร็วในวาระพิเศษ ฉลอง หกสิบ ปีอีกมากมาย กับการแข่งขัน สี่ ภูมิภาค ห้า สนาม ประเดิมสนามแรกในรายการบางแสนกลางปี ปลายเดือนมิถุนายนนี้ ขณะที่อาโต้สุทธิพงศ์สมิตชาติ ผู้อำนวยการทีมและนักแข่งสังกัด Toyota Gazoo Racing Team Thailand ได้เปิดเผยแผนการทำทีมในปีนี้ โดยเตรียมลงศึกใหญ่รายการระดับ World Class เพื่อล่าแชมป์โลกปีที่ สาม ใน ADAC Total Energy ยี่สิบสี่ Hour Nürburgring ณ ประเทศเยอรมนี กับการแข่งมาราธอนทางเรียบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสุดโหด ที่ทีมเป็นแชมป์ต่อเนื่องมา สอง ปีซ้อน โดยจะลงแข่งขันในสุดสัปดาห์นี้ ณ เมืองนูเบิร์กประเทศเยอรมนี โดยใช้รถ Toyota Corolla Altis จี อาร์ Sport สอง คัน และทีมแข่ง แปด คน นอกจากนี้ยังได้สร้างเซอร์ไพรส์ต้อนรับ teammate คู่ใหม่ อย่างต๊อดปิติพิรมภักดี และเอิร์ลแบมเบอร์ มาร่วมสังกัดและลงแข่งรายการ Thailand Super Series สองพันยี่สิบสอง ในรุ่น Thailand Supercar จี ที สาม หมายเลข สิบสอง ซึ่งทั้งคู่นั้นมีประสบการณ์ในการแข่งรถยาวนาน และเป็นแชมป์ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมในการแข่งขันได้มากยิ่งขึ้น
สนามแรกที่จะแข่งของปีนี้ของทีมก็คือไปแข่งที่นิวเบิร์กริงนะครับอาทิตย์หน้า แล้วก็ที่ที่ทั้งหมดในประเทศไทยก็จะแข่งรายการ Thailand Super Series แล้วก็ Endurance นะครับของ ไอ เอ ที แล้วก็ Super Endurance สิ้นปีนะครับ นี่คือรายการแข่งขันที่เราจะลงการแข่งขันทั้งหมด แล้วก็ อันหนึ่งปีนี้เท่ากับทางทีมเนี่ยก็จะมี member มีนักแข่งเพิ่มขึ้น อย่างที่ทราบกันนะคุณปิตินะครับ ก็มาเป็นนักแข่งแข่งในรุ่น จี ที สาม กับรถ Lexus อาร์ ซี เอฟ นะครับ แล้วก็ คุณเพียวหงปานก็เป็นแชมป์ Altis ปีที่แล้วขึ้นมานะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง member ในในทีม Toyota Gazoo Racing Team Thailand ครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่สภาพ condition นะตอนนั้นนะครับ เพราะว่าอากาศที่นู่นเนี่ยอย่างที่รู้วันหนึ่งมันเปลี่ยนสภาพอากาศเยอะแยะมากนะครับ ก็เป็นสนามที่โหดพอสมควร เราก็ต้องปรับไปตามสถานการณ์ณตอนนั้นนะครับ ก็ ทั้งนี้นักแข่งแต่ละคนที่ลงไปเนี่ยก็พยายามผมก็พยายามเน้นว่า Control รถให้อยู่ใน track ให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็พยายาม save รถ เพราะว่าเราแข่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไป ออกไปแล้วจะต้องทำเวลาตลอดเวลา เรา survive ให้อยู่ในสนามให้ได้มากที่สุดครับ ในเมืองไทยก็จะเป็นรายการ Thailand Super Series นะครับ ก็จะใช้มีรุ่น จี ที สาม จี ที เอ็ม จี ที ซี นะครับ แล้วรายการของ Endurance ของรยทนะครับ แล้วก็รายการ Super Endurance ยี่สิบห้า ชั่วโมงสิ้นปีครับ เราเคยร่วมงานกันตอนที่ Super จี ที มาแข่งในเมืองไทยนะครับ แล้วก็เนื่องจากคุณต๊อดก็ เป็นแชมป์นะครับของ จี ที สาม ประเทศไทยปีที่แล้ว แล้วก็ได้มีการคุยกัน แล้วก็ ก็ยินดีฮะที่คุณต๊อดได้มาร่วมในทีมเป็นนักแข่งในรถ จี ที สาม อาร์ ซี เอฟ อีกคันหนึ่งนะครับ ก็มาเสริมความ แกร่งให้กับทีมขึ้น
ก็จริงๆต้องบอกว่าประสบการณ์ในการขับ
ครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับ
จี สาม นะครับก็ได้เก็บสะสมมาตลอดระยะเวลา สี่ห้า ปีที่ผ่านมานะครับก็หลังจาก Super จี ที ที่ได้ลองขับ Toyota เป็นครั้งแรกแต่เพียงสนามเดียวนะครับก็วันนั้นก็ยังถือว่าไม่ได้ทำตามประสบการณ์ที่ที่เราได้สะสมมาอย่างเต็มที่ครับแต่ว่าคราวนี้เนี่ยผมคิดว่า สิ่งที่ผมได้ไปแข่งขันในประเทศยุโรปนะครับแล้วก็กลับมาขับรถ จี สาม ในไทยเนี่ยน่าจะเป็นประสบการณ์ที่นำมา พัฒนาใช้กับตัวผมเองแล้วก็กับรถ จี ที สาม ของ Toyota ที่จะได้รับผิดชอบนะครับรวมไปถึงการพัฒนาในเรื่องของทีมงานแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆที่ที่เราได้สร้างมาเนี่ยก็คาดหวังว่าจะทำให้ผลงานออกมาดี ที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
ครับ